ผมมียักษ์เป็นภรรยา กลับมาแล้วครับ ผมไม่ได้เปรียบเปรยอะไรนะ ความหมายตรงตัวเลย เป็นยักษ์จริงๆ
เดี๋ยวเถอะ นี่เธอคิดว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไปเอ้อระเหยที่ไหนมา กลางดึกเวลาตีหนึ่งแบบนี้เนี่ย
ถ้าเธอโกรธนี่น่ากลัวสุดๆ ตัวโตกว่าผมอีก เกเก็บมีดก่อนเถอะ ใจร่มๆไว้ นะ นะ
ถ้าจะกลับดึกก็ติดต่อมาสิ มาดูแค้นกันแบบนี้เดี๋ยวจับกินเลย ฉันไม่ได้โง่นะ
ตามขนาดร่างกายของยักษ์แล้ว มันก็ต้องแบบนี้แหละนะ ผมขอโทษ ผมตอบปฏิเสธที่หัวหน้าที่ชวนไปดื่มเหล้าไม่ได้ แถมมันยังอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถติดต่อได้ด้วยอ่ะ
พูดยาวไปเรื่อย อะไรคือสรุปไม่กินข้าวใช่ไหม
อะ อืม คงกินอะไรไม่ไหวแล้วล่ะ อย่าโยนมีดหมุนแบบนั้นสิ โอ๊ย
งั้นก็ตามใจ ไม่รู้ด้วยแล้ว เหม็นเหล้าไปอาบน้ำไป
อะ
โธ่ อุตส่าห์ตั้งใจทำเพื่อโทมิยุกิแล้วแท้ๆ โธ่เอ้ย ฉันนี่มันบ้าบ้าบ้า ทำไมถึงไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองบ้างเลย ตัวเองก็ดีใจที่โทมิยุกิกลับมาถึงบ้านแล้วแท้ๆ ทำไมถึงได้พูดจาแบบนั้นออกไปได้เนี่ย โทมิยุกิจะเกลียดเราเข้าแล้วหรือเปล่านะ เรายิ่งเอาแต่โมโหใส่โทมิยุกิอย่างเดียวด้วยสิ
มิซึกิ ผมจะเกลียดคุณลงคอได้อย่างไร ผมรักคุณที่สุดเลยนะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงอยู่เสมอ
โทมิยุกิ ฉันรัก รักคุณที่สุดเลย ฉันไม่ใช่คนใจง่ายที่จะมาหลงคารมหวานๆแบบนี้หรอกนะ
แหม ตัวแข็งขืนไปได้ ที่จริงแล้วเป็นยังไงนะ นะ นะ
อ้า ไม่ไหวแล้ว ยอมแล้วนะ รักโทมิยุกิที่สุดเลย
ไงตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ หวังว่าจะสนุกกันนะ